สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนักเทรดทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับช่องเทรดสั้นแต่กระเป๋าตังยาวอีกแล้วนะครับ ตัวผมนะครับโค้ชเล่คนดีคนเดิมนะครับผมนะฮะวันนี้ครับผมก็จะพาพี่ๆมาเทรดทองคำนะครับผมเพราะพี่ๆหลายๆท่านครับหรือ FC หลายๆคนครับคือได้ทักมา inbox ครับว่าอยากให้แบบมีคลิปเทรดทองบ้างอะไรอย่างนี้บ้างนะครับคือปกติแล้วผมพูดตามตรงนะผมไม่ค่อยได้เทรดทองนะผมไม่ชอบเทรดคู่เงินหรือ BTC หรือ Bitcoin มากกว่านะครับโอเคแต่คือขอมาผมก็จัดให้นะฮะโอเคครับอย่างตอนนี้ผมลงต่ำไปแล้วนะฮะ ผมลงต่ำ <laughs> ผมลงต่ำไปแล้วนะครับ โอ้ยขออภัยด้วยฮะลิ้นพันอีกแล้วนะครับขออภัยด้วยนะครับโอเคนะก็เหมือนตอนนี้ครับมันจะเป็นเทรนขาลงครับหรือ downtrend นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราสักครู่นะฮะ ตอนนี้ครับ อย่าสิอย่าสิลงมาหน่อยลงมา โอ้โหขึ้นยาวเลย ขึ้นยาวเลย โอเคครับไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะฮะเรามีทุนอยู่เยอะนะฮะไม่เป็นไรนะครับโอเค เดี๋ยวผมขอ วิเคราะห์กราฟก่อนนะครับ โอเค ผมใส่สูงไปนะฮะ เดี๋ยวสักครู่ ขอดู ก่อนละกันนะฮะ โอเคผมใส่ต่ำเหมือนเดิมดีกว่านะฮะเราดักกราฟนะครับเมื่อกี้ฮะเหมือนมันกำลังจะขึ้นมานิดหนึ่งฮะแล้วก็ลงมานะครับผมก็เลยใส่ต่ำไปเลยนะฮะ ใส่ต่ำไปเลยนะครับ โอเค18 17นะครับโอเคครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจครับอยากเรียนเทรดนะฮะแล้วก็อยากตามสัญญาณฟรีครับสามารถ add ไลน์มาลิงก์ด้านล่างได้เลยครับหรือสำหรับพี่ๆที่พร้อมแล้วอยากเปิดบัญชีนะฮะก็สามารถ เปิดบัญชีครับสมัครได้เลยนะครับหรือถ้าใครสงสัยตรงไหนก็คือสามารถ add ไลน์มาถามผมได้เลยเนาะ โอเคครับเรียบร้อยนะครับเมื่อกี้เรากำไรไปแล้วนะฮะมัวแต่พูดไปนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับตอนนี้ครับเหมือนมันยังอยู่ในถาม เขาเรียกว่าอยู่ใน sideway อยู่นะครับเหมือนกำลังขึ้นไปอีกแล้วนะงั้นผมใส่ สูงเลยโอเค ใส่สูงไปเลยจ้า ใส่สูงไปเลยเนาะ โอเคนะครับ ซึ่งก็คือตรงเนี้ยผมแนะนำให้พี่ๆ MM นะครับอย่าเล่นแบบ ผิดวิธีเด็ดขาดนะครับเพราะสมมุติถ้าพี่เล่นแบบผิดวิธีอ่ะ คือตรงเนี้ยมันก็ทำให้พี่ๆครับคือ เขาเรียกว่าหมดตัวได้เหมือนกันนะถ้าพี่ๆเล่นแบบไม่เป็นนะครับเล่นแบบผิดวิธีนะครับซึ่งตรงเนี้ยถ้าพี่ๆ add ไลน์มาแล้วครับเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับเดี๋ยวเรามาวางแผนด้วยกันว่าต้องเทรดยังไงบ้างวิธีกดออเดอร์ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับผมนะฮะสามารถ add ไลน์มาได้เลยครับ โอเคไม่เป็นไรครับ ออเดอร์นี้ไม่เป็นไรเนาะ ไม่เป็นไรนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอดูก่อนละกัน นะครับ ซึ่งเทรดในคอมก็คือจะง่ายกว่ามือถือนะครับแต่พี่ๆก็ถ้าคนไหนมีมือถือก็สามารถเทรดได้เหมือนกันนะโอเคผมใส่ สูงไปแล้วนะฮะโอเคเหมือนกำลังขึ้นมาครับเหมือนกำลังดีดมานะ ยังไงยังไง โอเคยังไงดีครับเนี่ยมันจะอยู่ในกรอบที่ ขึ้นแล้วแล้วก็ลงมาแล้วก็กำลังจะขึ้นอีกนะฮะมันยังอยู่ในแนวรับแนวต้านนะครับ โอเคเอ้า อย่าลงมาสิผมขอย่อให้พี่ๆดูดีกว่า มาเรามาลุ้นไปด้วยกันนะฮะ ซึ่งคือตรงเนี้ยมันมีเทคนิคมากมายเลยครับเดี๋ยวผมจะมาสอน ทุกๆคลิปละกันก็รบกวนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะยังไงขึ้นไปอีกขึ้นไป2 1สวยงามครับผมนะฮะสวยงามแล้วนะฮะถือว่าเรามาดีนะ ถือว่าเรามาดีนะครับ โอเคงั้นผมขอใส่สูง สักครู่ ขอดูก่อนนะฮะ เหมือนกราฟกำลังขึ้นทะยานนะครับ แต่ก็ยังไม่ถึงที่จะขึ้นมากมายเท่าไหร่นะฮะ เพราะฉะนั้นผมขอลงดักต่ำดีกว่านะฮะ เราต้องดักกราฟนะครับ เห็นไหมมันจะขึ้นแล้วมันก็จะลงแล้วมันก็ขึ้นแล้วมันก็ลงนะครับ เราสังเกตดูดีๆส่วนเทคนิคเพิ่มเติมก็ถ้าใครอยากรู้ครับก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะครับผมมี เทคนิคต่างๆมากมายนะครับที่จะให้พี่ๆครับ เขาเรียกว่าเรียนรู้นะครับผมนะฮะ มีคอร์สตั้งแต่พื้นฐานยันเจาะลึกนะฮะมีเทรดสดทุกๆวันจันทร์นะฮะ หรือจันทร์พุธศุกร์อ่ะคือส่วนใหญ่ก็คือจะมีเทรดสดเหมือนกันนะฮะ โอเค3 1โอเคครับผมโอเคนะโอเคนะครับ โอเคเมื่อกี้ตกใจอยู่ <laughs> อยู่ดีแม่งค้างเฉยน่าจะเป็นที่เน็ตผมนะฮะ โอเคครับสุดท้ายนี้ก็เรียบร้อยครับผมก็จะมา เล่นทองได้เท่านี้ครับสรุปก็คือผมกำไรเกือบ300เหรียญนะฮะ300เหรียญก็คือตีเป็นเงินไทยก็คือคูณ33ไปครับก็เกือบหมื่นนะฮะ ก็คือ เกือบหมื่นอ่ะอีกนิดนึงก็คือหมื่นแล้วอ่ะครับ นั่นแหละเนาะ โอเคครับสุดท้ายนี้ไม่มีอะไรมากครับฝากกดไลค์นะฮะกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะและถ้าใครเปิดบัญชีกับ IN Option นะครับตอนนี้รับโบนัสไป 10% เลยนะฮะ ก็ถ้าใครสงสัยตรงไหนก็คือสามารถแอดไลน์มาได้เลยนะครับ โอเคงั้นแค่นี้ครับสวัสดีครับ